ผมออกเดินทางต่อมายังอำเภอปายซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนเหมือนกันนะครับก็ ที่พักก็ไม่ได้จองอะไรไว้ก็มาหาเอาข้างหน้านี่แหละ ก็คิดว่าจะอยู่ที่ปายสัก คืนหนึ่งแล้วก็หาอะไรกินแถวๆในปายอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้รีแลกซ์ด้วย มัน
มีสี่ร้อยเจ็ดร้อยหนึ่งพันครับ
นอนคนเดียว
นอนคนเดียวนอนคนเดียวเหลือห้อง
สี่ร้อยใช่ไหม
ห้องแอร์ห้องแอร์ห้องแอร์เจ็ดร้อยเตียงหกฟุตหนึ่งเตียง ถ้าสี่ร้อยห้องพัดลมเตียงห้าฟุตหนึ่งเตียงน้ำอุ่นมีครับ
ชั้นล่างใช่ไหม
ครับใช่อ๋อเคยมาเนาะลุกข้างล่างอีก
อ๋อมีพัดลมให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนาวไหม
โอ้ไม่ได้เปิด มีแต่มีน้ำอุ่นก็ดีแล้วพัดลมไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิด
ฮะ เอาเอา นอนคนเดียวอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบนอนแอร์
อ้าว
ฮะ
กลางคืนหนาว
เออเอา
เออ
โอเคครับ นี่ ที่พักของเราวันนี้ อำเภอปายนะครับ เปิดไฟก่อน มาถึงก็ สี่โมงกว่าละ ใกล้กับถนนคนเดินเลยห่างแค่ประมาณห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรประมาณนี้นะ โอเคไม่มีแอร์นะที่เนี่ย แต่ว่าอากาศหนาวอยู่แล้วล่ะเปิดพัดลมเผลอๆพัดลมเนี่ยไม่ต้องเปิดด้วยซ้ำอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปถนนคนเดินไปกันรอค่ำๆก่อน
จอนคนกินได้ ผมจุ่มเลยผมมีโชค
แข็งอันนี้หนูไม่เอา
กินกันนำไหม
นี่ครับ ลุง ชอบมะพร้าวให้กินนะครับโอ้โห หลังที่พักเลย
มะพร้าวเนาะ
ครับนะ
อ่อนไหม
ไม่หลวนมากก็ไม่ได้นะ
ไม่กินหวานไหม
มีบ้านพักเราอยู่นี่ มะพร้าวอยู่นี่ <laughs>
หืม
อ่อนไหมลุงเป็นบุญเลยนะ
หืม
นี่กาโอ้อีกาหมอขนาดนะ
ตะโปะกินน้ำอ่ะ
กินน้ำมั้งนะ
น้ำไม่
อืม หวานนะ
อืม
ถูกกินเลยมีโชคโจมไร
หวานเนาะถ้าแช่เย็นนี่จะชื่นใจเนาะ
ไม่มีโชคโจมไรวะ
อืม
มีขายอะอาหารแมวมันหมดอะ
โอ้โหนี่กินตั้งนานยังไม่หมดเลยเนี่ย น้ำเยอะมากเลย อืม เนี่ยดูดตั้งนานยังไม่หมดเลยเนี่ย
โอ้ไม่มั่วนู้นะ
กิน
ไม่มั่วนะท่านไปเนาะ
กินเลยกินแต่น้ำเนื้อไม่เอาเลยคนนี้
โอ้ยังไม่หมดอีกอะ อะไรวะ
กินสองคนยังเยอะไม่หมดเลย
อืม
ใช่กินของคนยังไม่หมดเลย นี่เนื้อมะพร้าวไม่เอาเลย
โอ้โหกินหมดลูกนี่เยี่ยวทั้งคืนเลยมั้งเนี่ย
พอมาถึงถนนคนเดิน ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักและคุ้นเคยถนนคนเดินที่ปายดีนะครับโอเคเราไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ข้ามจุดจุดนี้ไปเลย
เอาปลาหมึกหน่อยครับ
ครับกี่ไม้ดีครับ
เอาร้อย
ไม้ร้อยไม้หนึ่งตัวครับ
ครับ
ไม่เลือกหรอกครับมีสามตัวสี่ตัว
เอาที่ว่าไม้ที่อร่อยที่สุด
มันเกรดเดียวกันหมดเลยครับ ก็ขายให้ลมดิ ขายให้ลม
เมื่อมาถึงปายก็จุดเช็คอินที่ผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อนผมก็ได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับก็คือทะเลหมอกยุนไหล หลังจากที่ออกจากปายมานะครับ ก็ผมก็มาที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นบ่อน้ำพุร้อน ยางปู่โต๊ะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงลำธารที่เห็นนี่ไม่ใช่น้ำพุร้อนนะครับน้ำพุร้อนก็คือเขาจะกักใส่บ่อไว้ครับนั่นแหละครับก็คือแช่ในบ่อตรงนั้นครับแต่น้ำตรงลำธารนี่คือเย็นนะครับ แล้วผมก็มีโอกาสได้มากราบนมัสการหลวงพ่อนะครับที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวนะครับ ก็เลยขออนุญาตท่าน ค้างแรมที่นี่ด้วยนะครับก็กางเต็นท์ในสำนักสงฆ์นี่แหละครับ ถ้ามาอำเภอเชียงดาวแล้วไม่เช็คอินจุดสำคัญจุดจุดนี้ถือว่ามาไม่ถึงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ขนาดว่าผมออกมาเช้าแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้รูปมาเช่นกัน เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็ระหว่างทางนะครับที่ขี่รถออกมาจากจุดถ่ายรูปตรงนั้นก็คือ ถนนเส้นนี้ก็คือมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวเช่นกันนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวอาจจะดูตื่นเต้นนะครับ แต่สำหรับชาวบ้านที่เห็นจุดจุดนี้ทุกวันเขาก็คงอาจจะเฉยๆนะครับ แล้วที่นี่ก็คือบ้านระเบียงดาวนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอเชียงดาว หรือว่าบ้านนาเราใหม่นะครับ ตรงนี้ก็มี โฮมสเตย์มีร้านกาแฟนะครับ หลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวค่อนข้างชัดอยู่นะครับ ใช้เส้นทางเดียวกับทางที่จะไปเมืองคองนั่นแหละครับ จุดจุดนี้เราจะผ่านอยู่แล้ว ก็เลยแวะซะหน่อยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านไอ้ดองนะครับ เขาจะมาร้องเพลงแบบว่าเหมือนให้พรนะครับคริสต์มาสนะ เป็นประเพณีของเขา ไปตามบ้านแต่ละหลังละหลังเงี้ย
เราก็ขออวยพรท่านให้ทุกท่านนั้นที่เจอแต่ความสุขความเจริญ พระเจ้าที่จะอวยพรท่านหน้าที่การงานของท่านทุกคนได้รับการทรงนำจากพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
ครับ นี่ก็มีแจกส้มนะครับ ของแบบเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำสินน้ำใจกันนะครับ
พระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ
อามูชิปเปอร์
เลอะหน้ามาเลี้ยงพรเนอร์
ขอบ ขอบคุณเราพูดว่าไงครับไอ้ดอง
ตับเลือ
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ดิ
ตะเบลอ
แม่เนาะตับเลือใช่ละ
ตะตะเบลอตะเบลอครับเอาพูดคล้ายๆทางฝั่งทางราชบุรีเลยเนี่ย
เจาะเจาะไปเจาะเจาะ ไปต่อต่อ
ตะเบลอตะเบลอ ขอบคุณครับ
ไปด้วยกันได้นะครับ
ครับ
ไปด้วยกันได้นะครับ
ครับ
ห่อเนาะ
ครับ ต้มส้มไก่
เจ้า
และอันนี้หมูทอด
อันนั้นหมูอันนั้นไก่ทอดเจ้า
ไก่ทอด อันเนี้ยครับ
อันนั้นปลาจีนเจ้า
ปลาจิ้นเป็นยังไงครับ
ปลาปลาแดดเดียวอ่ะ
อ๋อปลาแดดเดียว
เจ้า
อันนั้นพริกน้ำพริกแปบ
ตำบักแปบ
ตำบักแปบ
เคยกินกะ
ไม่รู้จัก
<laughs>
เอาลองก็ได้เป็นเหมือนน้ำพริกอ่ะ แม่นเหรอ
มันก็เปิ้นเอาคั่วจะใส่แคบตัว
อ๋อ
ใส่เอาเปิ้นเอาทีแรกเปิ้นเปิ้นจะเอาไปไปนึ่งนอกนึ่งแล้วเปิ้นเอามาตำตำใส่น้ำพริกแล้วเอาไปคั่ว
อ๋อครับ ผมเอาข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งก็ได้ครับ
เจ้าได้เจ้า
แล้วก็อันนี้
สามสิบสามสิบหกสิบบาทเจ้า มาพักไหนเจ้า
ครับ มาเที่ยว
อ๋อ
นี่เราได้ของกินมาแล้วนะครับเพื่อนๆ หมูทอด ข้าวเหนียว น้ำพริกแปบ อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ